ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าจิตอาสา บุคคลใดก็ตามแต่ทำกิจการงานพออายุมาก ทำราชการและมีจิตอาสาโดยเฉพาะ กลุ่มแพทย์กลุ่มพยาบาล เมื่อเกษียณอายุแล้วก็เกิดมีจิตอาสา จะมาทำงานต่อก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องของ ประกันเกี่ยวกับเรื่องของอะไรหลายๆอย่าง ก็จะมีนายตำรวจหลายๆคน แม้ได้เงินเดือนไม่มากแม้แม้ง่ายเงินผลตอบแทนไม่มาก ก็จะมาร่วมเสมอเลยถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากความเคยชิน เช้า ต้องออกจากบ้าน ต้องไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลตำรวจบ้าง โรงพยาบาลศิริราชบ้าง หลายๆโรงพยาบาลดังกล่าว ไปอยู่ที่นั่นอย่างนี้เป็นประจำประจำ เมื่ออายุมากเกษียณแล้วก็ ยังมีจิตมีน้ำใจ มี กิจกรรมที่จะต้องไปช่วย ได้พบปะญาติพี่น้อง ได้พบปะเพื่อนๆ ได้พบปะลูกน้องบ้าง ข้าราชการเก่า ที่เดินทางมา ขอบุญกุศลใดๆจงบังเกิดมีกับครอบครัวนี้ คุณหมออานุภาพธรรมพิพิธ ผู้ใส่ใจ ใน ความเจ็บป่วยของ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นประชาชนทุกยาก ก็ได้มีโอกาสดูแลดังกล่าว ด้วยความตั้งใจ จากความรู้ความสามารถในการรักษาโรคทุกโรคดังกล่าว สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจา